จะมารีวิวหม้อไฟฟ้าเอนกประสงค์ อันนี้สั่งซื้อจาก Shopee นะคะ ไซส์เล็กพกพาง่าย ไม่รู้ว่าจะดีหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้มาลองทดสอบดู แกะประกอบแป๊บนึงค่ะ พอดีที่ทำงานอยู่ใกล้ CP Fresh Mart ลองวันนี้เลยละกัน สรุปคือดีคุ้มค่าเกินราคามาก อันนี้ซื้อมาแค่ 264 บาท เหมาะสำหรับทั้งคนโสดและไม่โสดนะจ๊ะ